เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของคนกรุงนะคุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยเราลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนเกินมาตรฐานต่อเนื่องเลยนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ไปตรวจสอบมาแล้วนะคะว่ามีผลกระทบกับประชาชนคนกรุงมากน้อยขนาดไหนนะคะติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
ภาพผู้คนใส่หน้ากากอนามัยเดินถนนในเมืองหลวงหวังป้องกันฝุ่นมลพิษเริ่มมีให้เห็นมากขึ้นหลังกรมควบคุมมลพิษตรวจพบฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือบริเวณถนนพหลโยธิน วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างริมถนนพหลโยธินบอกว่าอยู่วินนี้มาสามปีแล้ววิ่งวินตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่มฝุ่นเริ่มเยอะขึ้นหลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าช่วงที่รู้สึกว่าฝุ่นเยอะที่สุดคือตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้แรกๆก็มีอาการหายใจไม่สะดวกแต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
มีอาการเหมือนเหมือนกันครับปกติเหมือนว่ามันหายใจลำบากแต่เราก็ต้องหาผ้ามาปิดปากปิดจมูกไว้ เวลาขับรถจะบอกผู้โดยสารประจำถ้าคนไหนที่เขาไม่มีผ้าปิดจมูกก็บอกให้เขาเอาผ้าปิดจมูกมาด้วยเพราะฝุ่นเยอะแต่ถ้าอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปิดเพราะว่า มัน ถ้าปิดไว้ก็ มันทั้งวันก็ไม่ได้เนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ได้แค่เนี้ย
ส่วนลูกจ้างร้านข้าวมันไก่รายนี้บอกว่าทำงานที่ร้านนี้มา เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วตอนแรกก็มีอาการหายใจติดขัดแต่ก็ต้องทนเพราะไม่มีทางเลือก
หายใจแบบมันมันมันแบบผืดๆแบบฝุ่นมันเยอะอะค่ะ
แล้วระหว่างวันที่ต้องทำงานอยู่ตรงเนี้ยแรกๆที่เราแบบไม่ไหวอะค่ะทำไงปิดปากหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ปิดปาก
แต่มันไม่สามารถทำได้ทั้งวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าช่วงอากาศร้อนอย่างเงี้ย
ใช่
มีถึงขั้นต้องหยุดงานไหมคะแรกๆที่ทำไม่ไหว
ไม่
ก็ยังก็ต้อง
ทนเอา <chuckles> ใช่
ทนเอาไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือก
แต่ว่าตอนนี้
เราเป็น เราเป็นลูกน้องเขาเราไม่มีทางเลือก
แม้ทั้งสองคนยอมรับว่าไม่มีทางเลือกแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาคิดว่าน่าจะช่วยบรรเทาปัญหาได้บ้างคืออยากให้เจ้าหน้าที่ฉีดละอองน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นในอากาศและล้างถนนเพื่อลดฝุ่นละอองอย่างน้อยสักวันละครั้งก็ยังดี
ถนนลาดพร้าวค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่กรมควบคุมมลพิษระบุนะคะว่ามีฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานแล้วก็เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพประชาชนแล้วซึ่งก็จะเห็นนะคะว่าตลอดแนวถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ
เครื่องจักรกำลังเดินเครื่อง ฝุ่นฟุ้งเป็นละอองลอยขึ้นไป ใกล้ๆกันมีป้ายรถเมล์ที่มีประชาชนหลายคนใส่หน้ากากอนามัยยืนรอรถเมล์อยู่ รวมทั้งคนที่เดินถนนผ่านไปมาก็ใส่หน้ากากอนามัยเช่นกัน และยังสังเกตเห็นอีกว่าบ้านเรือนประชาชนริมถนนลาดพร้าวส่วนใหญ่ปิดเงียบ หนึ่งในนั้นบอกว่าต้องปิดบ้านเพราะทนฝุ่นละอองไม่ไหว เนื่องจากตอนนี้เกือบทั้งครอบครัวของเธอมีอาการป่วยแล้ว
ตั้งแต่ก่อนก่อนทำรถไฟฟ้าเขาก็ เขาก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองแล้วนะใช่ไหมมันมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วถนนลาดพร้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเข้าหมู่บ้านเยอะไปหลายแยกมากแล้วก็ถนนจะเยอะตลอดเวลาเช้าสายบ่ายเย็นจนใครๆเขาก็กลัวกันหมด ที่จะมาโซนลาดพร้าวนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ยิ่งมีรถไฟฟ้ายิ่งหนักเลยเหมือนหลอดลมอักเสบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไข้เป็นหวัดกันแล้วก็เวลา ช่วงช่วงหลังเนี่ย คนที่เป็นไข้เป็นหวัดใช่ไหมคะน้อง มันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบว่าเป็นและหายยากมาก
ยังมีอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่ถูกระบุว่ามีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน และปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนกำลังได้รับผลกระทบขยายวงกว้างขึ้น คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน